เชี่ยระบบโคตรเฟี้ยวไอ้สัส ลองเปิดดูดิ เอ้า กูเปิดหมดเลยเหรออ๋อไม่ใช่ ได้อะไรมั่ง ได้อะไรบ้าง ขอ11อีกทีหนึ่ง โลกนี้ที่กำเนิด อันไหนวะอันไหนคือของดีวะกูอยากรู้วะดูยังไงวะอันไหนคือกล่องของดีวะกูยังดูไม่เป็นเลยเนี่ยไหนวะรถอยู่ไหนวะอันนี้คือกล่องกระยุอ่ะกล่องอาวุธ แล้วรถอยู่ไหน เปิดทีเดียวเลยครับ งั้นผมขอซัดไปเลยแล้วกันตองหนึ่งไป อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ว่าไวเบยังดูไม่ค่อยเป็นไหวอ่ะ ผมว่าผมจะขึ้นไม้อ่ะอ๋อนี่ไงกูมีไวเบหนึ่งอัน ไวเบ ไวเบอันละแสนด้วยโอ้ยที่หลักๆแม่ง ไวเบน่าจะแพงอ่ะไอเนี้ยไม่เท่าไหร่เว้ยไอเนี้ยมันตีกิจร้อยอยู่ละอาวุธมันตีกิจร้อยใช่ปะหลักๆอยู่ที่บูปินใช่ไหม
เอาเฮ้ยเพื่อนทำอะไรตรงนี้วะ
กำลังเปิดกระชาเพื่อนมึงฟาร์มมายังอ่ะอันไหนรถวะกูยังดูไม่ออกอ่ะไอสีทองนี่เหรอวะ
รถอะไรวะ
นี่หรือเปล่าวะไม่ใช่ ในกระชาเนี่ยอันไหนมันมีรถมันไม่มีรถบอกวะ
นี่ อยู่ล่างๆอ่ะมันจะเป็นแบบ
อะไรมึงอะ
รูปรถอ่ะมันไม่ใช่รูปรถปะมันเป็นแบบ
อ๋อเป็นอ๋อกระบอกแคปซูล XA อ๋อโอเคกูเห็นละโอเคกูยังไม่ได้ด้วยวะอันนี้คือรถใช่ปะโอเคเข้าใจละ
กระบอกแคปซูลอะไรนะมั้งไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้วะ ได้ไปเบนหนึ่ง ย้ำไปอีกรอบกัน เชียร์เราไม่ออกว่ะ เป็นแค่ใครบางคน ไม่ใช่ใครคนเดิม ไม่ได้รถ
ไอ้บูปินติดยากว่าวะ
ก็50-50อ่ะ ก็คือไอ้บูธอะมันตีกิจร้อยไปเลยมึงเข้าใจปะกับก็หลักอยู่ที่บุกปินไหม ตลาดอยู่ที่บุกปินเลย แต่มีแค่เธอลาลามาลาลามาลาคิดถึงใคร1 2 3เหรอมีคนบอก1 2 3แล้วกัน ออกรถครับถ้าไม่ออกนะไอ้สัตว์กูจะกระทืบมึง เฮึบเฮึบเฮึบเป็นไงล่ะ1 2 3รถออกครับพี่ ออกผ้ามึงอ่ะ ที่เบิกครับต้องเบิกรถเหรออ๋อโอเคครับ เอาไซส์ผมแล้วกันนะ เอาไซส์แบบ59แล้วกัน ไซส์ห่ำ โอ๊ยขอโทษครับ โทษครับ
อ๋อ อะไรอะครับ
เอ AED เข้าตู้แล้วอะ
69ไปกันอันนี้ไซส์ห่ำมึงปะเนี่ย
เข้าแล้วอะ
ไซส์ห่ำใครเนี่ย99สาธุครับ เอ๊บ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 โอ้50ละ49ไป ไซส์ห่ำเด็กน้อยไป49รัดยางออกไหมครับ ไวเบไม่ออกครับรถก็ไม่ออกครับ อ้าวเฮีย ลูกสุดท้ายละ เอามาอีกสัก เหมือนลูกเอามาอีกสัก พันลูกดิ ค่อยๆเปิดไป
ครบครับครบโอเคครับผมไปก่อนนะครับ
มามีคนบอกว่า 99ใช่ปะ
โอเคขอบคุณมากครับครับ
99 สาธุสาธุ 999ครับเฮ้ย999
ครับ
99พอไอ้เหี้ย เฮ้ย999อุ้ยไวเบ3อันนี่สัตว์
ใครรับไอ้นี่ไหมครับไวเบไหมครับ
99อีกรอบไป เหี้ยไวเบออก3อันแล้ววะ โอ้โห ตอนนี้มีไวเบ9อันละ110ครับ ลองซับ อะไรนะครับ110ใช่ปะ8 85ปะส่งความคิดถึงไปก่อน ปึ๊บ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 นี่กูว่าติด 100% ส่วนประกอบไม่ครบ ขาดอะไรวะ ใครมีทองขายไหมครับ
มีแต่ไวเบขายเลยครับพี่ชาย
ไม่มีเลยอ๋อโอเคครับ
ขายแล้วโทรมาได้นะครับ4648มีให้ตลอด
21ดีกว่าเพราะว่ามันเป็น XA 21แล้วกูจะ21เหมือนกัน78ครับไหนลอง78อ่ะ ค่อยๆเปิดค่อยๆลุ้นไปเราอย่าไปรีบ ซัดเลย ซัดไปผม ไอ้เหี้ยเบรกกูอีกแล้ว แม่งเบรกกูอีกแล้วไอ้เหี้ยขาดซิปเปอร์88เหรอได้ดิ โอ้รถไม่ออกเลยว่ะเขาดู ไม้